ลูกอ่ะ มามา เออลงไม่ได้ แล้วลูก โอ้ลงไม่ได้เหรอ อ๋อลงไม่ได้ โอ้ขึ้นมาได้เห็นสิงโตคู่ อ๋อไม่ใช่เห็นง่ายๆนะสิงโตคู่นี่ ฮะมอนแคท จะได้เห็นง่ายๆนะถ้าไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้เห็นนะลูก ไปข้าลงไป หาลงลงลงไป อ่าเดินลงเดิน <laughs> โอ้ลงไม่ได้ สงสารจัง อ่ะลง อ่ะกินอาหาร อ่ะ เดี๋ยวเด้อค่อยค่อย อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้นี่อ้าวเลย เลยอ่ะ เออลงมาก็ได้กินอาหาร มีที่ไหนโอ้เกิดมาจับแท้มึง นะ พลังงานแสงอาทิตย์ วันนี้บดบดมืดมืด ไม่ได้พลังงานแสงจะสว่างไหมน้อนี่ จะดูก่อน อาจจะสว่างอยู่ แต่บดหมดมืดมืดนะบรรยากาศวันนี้ คืนนี้น่าจะตกแน่นอน ตกแน่นอน ร้อยเอาบาทเดียว อุตุเตือนนะ ร้อยเอาบาทเดียว อ่าเสียงลมมาแล้วนะ เสียงลมมาคลั่ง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  โอ้เห็นไหมครับ ดูไป ลมพัด ยอดยางนะ ไหวรุ่มรุ่ม โอ้ใครอยู่ใต้ ต้นยางนอนหลับได้เนี่ยเขาก็เงือดแล้ววะ ข้าบอกเอาแต่แต่เด้อ เออ มันเหมือน ระเบิดเวลานะบอก <laughs> แต่ก็ไม่ว่าเนาะ มันเปิ้นอยู่อย่างนั้นแล้วเลือกไม่ได้ ถ้าเลือกได้เพิ่นคงไม่อยู่